เห็นไหม
ค่ะ
มารีบเนี่ยแต่นะครับแทนที่ถ้าตัวเองทำวันนั้นนะ แล้วก็ใช้กระบวนการสสร คนก็ไม่มีความรู้สึก
อืม
นะครับตัวเองก็ยังไม่ได้เกิดเรื่องเห็นไหมแต่วันนี้พอตัวเองเกิดเรื่อง แล้วก็เพิ่งเห็นกรณีเศรษฐาทวีสิน นะครับและเพิ่งเห็นกรณีนะครับกรณีสนามกอล์ฟอันพายกรณีนะครับเรื่องการ ครอบงำพรรค นะครับในวันที่14สิงหาที่พรรคการเมืองต่างๆเข้าบ้านจันทร์สองล่านี่ไม่นับเรื่องอื่นๆมากมาย ผมเองก็เห็นว่าเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ผมก็อยากให้มีการพิสูจน์ คือถ้าไฟเขียวมีอยู่จริง ก็พิสูจน์ในเรื่องนี้สิ ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย เพราะนี่ครับถูกอ้างในทุกแวดวงเหลือเกินว่าไฟเขียวทำอะไรก็ได้จนเกิดความเสียหายกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับ
อืม
เพราะว่าทำอะไรก็ได้ก็เลยทำบ่อนเป็นวาระเร่งด่วน นะครับแผ่นดิน99ปีก็จะได้ นะครับแลนด์บริดจ์ซ่อนที่99ปีเจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยนะครับเรื่องพลังงาน นะครับซึ่งก็ต้องไปตามว่าผลประโยชน์มันตกกับชาติบ้านเมืองหรือเปล่า เรื่องดิจิตอลไม่รู้เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย นะครับเป็นจับฉ่ายเป็นแกงโฮอะไรไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อธิบายสภาพไม่เจออยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงสถานการณ์นี้ เราก็จะได้พิสูจน์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้แต่ละเรื่องราวมันใกล้ตัว วันนี้ผมไปออกรายการแห่งหนึ่งกับท่านอาจารย์สุขุม แล้วก็พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ได้ซูมเข้ามา
อืม ค่ะ
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเมื่อวันที่19กันยายนที่ผ่านมานี้
อืม
ได้ไปให้ถ้อยคำกับทางคณะทางปปช.เป็นที่เรียบร้อย นะครับเอกสารทุกชิ้นรายละเอียดทุกชิ้น แล้วก็ได้ใช้ความจริงที่เราฟังตอนแรกเราเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง เช่นว่าเขาไปสองครั้ง ความจริงก็ไปสองคนทั้งสองครั้งเพียงแต่ว่าไอ้คนที่สองครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเป็นคนละคนกัน
อืม อ๋อ
ตอนแรกฟังเข้าใจว่า ครั้งแรกไปสองคนครั้งหลังคนเดียววันนี้ฟังในรายการก็ปรากฏว่า ไปสองคนทั้งสองครั้ง นะครับแต่ว่าคนที่ไปด้วยครั้งแรกกับคนครั้งที่สองนั่นเป็นคนละคนกัน
คนละคน อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นประจักษ์ชัดเจนเนี่ยนะครับในเรื่องตั้งแต่เจ้าหน้าที่ ของทางราชทัณฑ์ไม่มีการควบคุม นะครับและเรื่องราวต่างๆที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์พูดมาก่อนหน้านี้ และก็พูดในสิ่งที่ผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้ว่า เขาได้รับเหรียญรามาเหรียญกล้าหาญ นะครับที่ต้องถวายสัตย์ ต่อพระเจ้าแผ่นดินและราชวงศ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นคำตอบว่าเขาจะกลับหลังหันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการยกนะครับเรื่องเกียรติภูมิที่ใหญ่ในชีวิตนั้น
ค่ะ
อย่างไรเนี่ยนะครับก็ให้เชื่อในเรื่องอย่างนี้ นะครับว่า คนลักษณะพันอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเดินหน้าและหน้าที่เขาเนี่ยนะครับก็จบไประดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าได้ไปให้ถ้อยคำกับปปช.ครบถ้วนนะครับเมื่อวันที่19ที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยนะครับในทางลับเนี่ยปปช.เขาก็สอบไปเรื่อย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  ทีนี้เนี่ยนะครับคนก็สงสัยว่า แล้วภาพจากกรมราชทัณฑ์
อืม
2,160 รูปภาพทีวีวงจรปิดชั้น14และบริเวณใกล้เคียงนั้น จะว่ายังไง คือรายงานของกรรมการสิทธิ์ บวกกับอีกหนึ่งรายงานเนี่ยนะครับของแพทยสภา
ค่ะ
นะครับถ้าจุดนัดพบกันเนี่ยนะครับคิดว่า ภายในเดือนนี้นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเล็กน้อย ผมว่าเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องส่งให้กรรมการสิทธิ์เพื่อจะส่งให้ปปช.ต่อไป แม้ว่าภาพจะไม่ส่ง นะครับไม่ว่าจากโรงพยาบาลตำรวจหรือจากกรมราชทัณฑ์เองก็ตามปปช.ก็ต้องมีหน้าที่นะครับให้ตั้งแต่ชั้นอนุ ส่งไปให้ปปช.ชุดใหญ่ นะครับเพื่อที่จะส่งฟ้องไปยังศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้เนี่ย ที่คิดว่าไม่ส่งหลักฐานแล้วจะรอดไม่ใช่ปปช.ถ้าเขาไม่ออกหมายเองก็ขอศาลก็ออกหมาย ยังไงก็หนีไม่รอดยิ่งไม่ส่งก็ยิ่งกระทำความผิดยิ่งจนมุมกับสภาพ นะครับเพราะว่าการถ่ายภาพ 2,160 ภาพมาถือว่าเป็นหน้าที่ นะครับที่ไม่มีทางเป็นอื่นได้เป็นระเบียบ และศาลเนี่ยเขาขอเนี่ยนะครับขอเอกสารเนี่ยนำสืบในศาลเนี่ยมันไม่เป็นความลับอยู่แล้ว
อืม
และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับภาพทีวีวงจรปิด ชั้น 14 และนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆที่บอกส่วนที่เกี่ยวข้อง มันมีสถานที่อื่นใด นะครับหรือว่าจุดต่างๆบริเวณใกล้เคียง ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้ เราคงจะได้แลเห็นแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับภายในเดือนตุลาเนี่ยเรื่องน่าจะไปถึงศาล
อืม
นะครับภายในเดือนพฤศจิกาเนี่ยคงเห็นหน้าเห็นหลังแล้วแหละ นะครับว่าผลลัพธ์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เพราะโดยความเป็นจริงนั้นเนี่ย ถ้าดูรายงานฉบับเต็มทั้งสองของกรรมการสิทธิ์ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทั้งรายงานเนี่ยเขาไม่เชื่อ นะครับว่ามีป่วยที่มีความจำเป็น จะต้องรักษาตัวถึง181วัน เพราะนี่นะครับโรงพยาบาลตำรวจ มันคือสวรรค์ของบรรดาผู้ต้องขัง เราอยู่ในคุกเนี่ยนะครับ
อืม
หลายคนอาจจะอยากไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ก็รู้แล้ว
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็เหมือนสวรรค์ชั้น 7นะครับอย่างน้อยก็ได้มองเห็นทะลุไปนอกถนนได้บ้างแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศผมชอบบรรยากาศเรือนจำมากกว่า
อืม
แต่ว่านี่นะครับโรงพยาบาลตำรวจคือชั้นนะครับสวรรค์ชั้น 14 ก็คือหมายความว่าการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับกับการอยู่ในรั้วในกำแพง
อ่า
ที่ผมบอกว่าผู้ต้องขังเนี่ยนะครับได้เห็นแต่พระอาทิตย์นานๆจะได้เห็นพระจันทร์สักครั้งหนึ่งเพราะกำแพงมันบัง
อืม
นะครับในกลางคืนนั้นเนี่ยนะครับถ้าโชคดี นะครับตื่นมาดวงจันทร์ทำทะแยงมุมให้เห็น เราก็จะได้เห็นดวงจันทร์ซึ่งนานๆจะเห็นครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแต่ดวงอาทิตย์ ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อจะเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ขั้นตอนแรกรับที่เรือนจำ มันมีข้อพิรุธมากมายอยู่แล้ว ว่าเป็นไปตามขั้นตอนหรือไม่ นะครับภาพความชุลมุนชุลเก ก่อนที่ใช้ดุลพินิจส่งโรงพยาบาลตำรวจนั้น อยู่ภายใต้กล้องหมด
อืม
นะครับไม่มีจุดไหนที่ไม่มีกล้อง นะครับเพราะว่าถ้าเอาตัวไปที่ห้องพัก อย่างไรกล้องนะครับเต็มไปหมดนะครับคือในเรือนจำเนี่ยอ้างกล้องเสียแบบโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะว่าอ้างกล้องเสียแบบโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าสำหรับเรือนจำมันมีความจำเป็นมันเรื่องความปลอดภัย เพราะจำนวนผู้คุมเนี่ยเป็นจำนวนน้อยนะเมื่อเทียบกับผู้ต้องขัง เพราะฉะนั้นมีบรรดาผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ นะครับและรวมกระทั่งกล้อง ที่คอยจะตรวจตรานะครับเพื่อจะบอกกล่าวว่า อย่าอยากได้กระทำอะไรที่เป็นข้อห้าม
ค่ะ
นะครับบางเรื่องมาตายกับกล้องทั้งนั้น
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าเนี่ยอย่างไรก็ตาม มันหนีกันไม่รอดอยู่แล้ว นะครับเมื่อหัวก็คือคุณทักษิณไม่รอดเนี่ย นะครับหางอย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ทุกคนก็ต่างก็รู้กันหมด นะครับว่าถ้าไม่มีคุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊งก็ไปไม่ได้อยู่แล้วในทางการเมืองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง ความสามารถเฉพาะตัว นะครับทุกคนก็รู้ปลายทางรู้คำตอบกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถัดจากนี้ไป2 เดือนหน้านะครับผมว่าเห็นหน้าเห็นหลังและพอเดือนที่3ก็ถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊งไป
อืม
ส่วนจะทะลุไปต้นปีเนี่ยนะครับจะลามไปถึงก่อนตรุษจีนเนี่ยผมเผื่อไว้แล้ว นะครับผมดูกำหนดระยะเวลา นะครับเงื่อนไขตามข้อกฎหมาย และถ้ามีตัวเร่งสถานการณ์ คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เห็นไหม ก็มันจะกลายเป็นเรื่องที่นะครับคืออย่างที่บอกอะก็พิสูจน์เดิมพันไปเลยสู้เรื่องนี้ด้วยแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยแก้ไขเร็วเร็วมากเท่าไหร่คุณก็รอดมากเท่านั้นถ้าคุณคิดจะเอาตัวรอด นะครับหรือว่าจะไปตายคาศาลรัฐธรรมนูญ
เอ๊ะแล้วมีโอกาสที่ทางประธานสภาจะไม่บรรจุได้ไหมคะอย่างที่ทางคุณสนธิยาสวัสดีแกไปร้องว่าประธานสภาแบบควรที่จะคัดค้านไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเข้ามาบรรจุอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือการเสนอกฎหมายเนี่ยถ้ามันไม่ผิดรัฐธรรมนูญ มันไม่สามารถที่จะไประงับยับยั้งได้
แม้ว่าจะพบว่าเข้าข่ายเหมือน ขัดกันแห่งผลประโยชน์อะไรประมาณนี้
ก็ต้องเป็นดุลพินิจซึ่งปกติประธานสภาก็จะมอบหมายให้กับรองประธานสภาคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่จะเป็นคนพิจารณา ในเรื่องนี้ก็จะต้องเป็นดุลพินิจ และรวมกระทั่งในฝ่ายกฎหมายของสภาด้วย ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ก็ คือน่าเหมือนการแก้ที่มาของวุฒิสภา นะครับเมื่อมีการอ้างสิทธิ์ว่าตัวเองมีสิทธิ์ก็เดินไปจนจบแต่ว่าก็มาตายที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
กรณีนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่านะครับทั้งประธานสภา รองประธานสภาที่มีหน้าที่เนี่ย เขาจะกล้าระงับยับยั้งอย่างไร นะครับถ้าผู้มีบารมีนอกเหนือรัฐธรรมนูญ นะครับในซีกรัฐบาลมีความต้องการ
อืม
มีความประสงค์เช่นนั้น นะครับมันสุดท้ายก็ นะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับแรงเหวี่ยงอันเนี้ย เป็นการทายท้าประชาชนกันมากที่สุด
แล้วสมาชิกวุฒิสภาเราจะคาดหวังอะไรได้ไหมคะเพราะก็มีส่วนในการที่จะต้องร่วมลงมติด้วยถูกไหมคะ
คืออยู่ที่กระแสประชาชน คือวุฒิเนี่ยนะครับเหมือนสุดซอยเนี่ย นะครับคือถ้าประชาชนเขาไม่เอาเนี่ย วุฒิสภาแม้กระทั่งอยากนะ แต่ว่าไม่มีปัญญาทำอะไรได้ นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดถ้ากระแสของประชาชนมันหึ่มห้ำ เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
เป็นลักษณะขัดกันแห่งผลประโยชน์ นะครับในแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้น ดูเสมือนหนึ่งว่าสั่งได้แต่กระแสสังคมนั้น นะครับท้ายที่สุดก็ไม่มีทางที่จะฝืนได้แต่ว่าผมเองก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับควรจะได้รับการทดสอบ ว่าประชาชนในประเทศนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม
อืม
นะครับเขาจะขายแผ่นดินเขาจะสร้างบอล นะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตละเลงกันชิบหายไว้วอดหมดเนี่ย นะครับว่าคนในประเทศนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าที่ให้ใครทำอะไรในชาติบ้านเมืองได้และชนวนที่มาเร็วที่สุดคือเรื่องรัฐธรรมนูญในขณะนี้
อืม ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปประเด็นนี้ค่ะในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จำได้ว่าตอนนั้นน้องๆกลุ่มคณะราษฎรโอ้โหก็ไปกันแทบจะแบบปิดสภากันในตอนนั้นนะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดสมาชิกวุฒิสภาก็ไม่ฟังเสียงของประชาชนที่วันนั้นเนี่ยพากันไปที่สภาอยู่ดีอะค่ะมุมนี้คุณจตุพรมองยังไงบ้างคะ
มันปัญหาว่าสเกลไหน
อ่าอืม
อย่างไร นะครับ ผมนี่ก็พูดชัดแล้ววันนั้นจะถ้าเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับที่ไม่มีเรื่องที่จะเป็นปัญหาเนี่ย มันทุกอย่างมันจบละ แต่ว่าเอาละนะครับเมื่อตัดสินใจอย่างนั้นก็ว่ากันไปไม่ได้ไปว่ากันเพราะว่าได้แสดงจุดยืนความเห็นชัดเจน และวันนี้ก็ทุกคนก็คงจะได้ ลองไปฟังที่ผมได้เตือนด้วยความเป็นห่วง และผลลัพธ์สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่เหลือใครหรอกสุดท้าย นะครับนอกจากเจ้าตัว และก็คนใกล้ชิดไม่กี่คน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าแล้วตอนสุดซอย เห็นไหมเจอกระบวนการนะครับ คือกระบวนการปี 63เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับถ้าเทียบกับกระบวนการคนเสื้อแดง เทียบกับกระบวนการกปปส.พันธมิตร นะครับก็ยังเทียบกันยากอยู่นะครับกับสเกลและการชุมนุมที่ต่อเนื่อง
อ๋อ
เพราะพวกนี้เป็นลักษณะแฟลชม็อบ
อืม อ่าค่ะ
นะครับซึ่งนะครับการไม่ต่อเนื่องพวกนี้ก็ยื้อให้หมดวันก็จบ เห็นไหมก็มาใหม่
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดเวลานี้ก็ ทุกคนก็ต้องทยอยขึ้นศาลตามที่ผมเคยบอกไว้ทุกประการนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าในอดีตเนี่ยเหมือนตอนสุดซอยทำไมมัน ผ่านสภาไปแล้วเนี่ย
อืม
สภาผู้แทนราษฎรไปแล้วกำลังเข้าสู่วุฒิสภานะ ถ้าประชาชนไม่เต็มท้องถนนวันนั้นก็ผ่านวุฒิสภา
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอดีตเหมือนกัน ยุคพันธมิตรชุมนุมก็เหมือนกัน รายชื่อสวก็ถอนชื่อออกมา เห็นไหมเราก็เคยผ่านเคยเห็นกันอยู่แล้วว่า ถ้าประชาชนเขามีความแข็งแรงจริง
อืม
นะครับเอาไม่อยู่หรอกสภานะครับเอาอะไรไปสู้ นะครับเพราะว่าคุณหลุดสภาคุณก็ไปตายศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดี เห็นไหม
ค่ะ
ไม่ตายที่ใดก็ที่หนึ่ง เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อคุณแสดงความอยาก ความต้องการเนี่ย ก็อยากไปให้สุดทางอยากให้สุดซอย นะครับผมก็จะได้พิสูจน์เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับว่าเอาหนึ่งคนจุดติดใหม่
อืม
สองคนในบ้านในเมืองนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีชีวิตเพื่อปกป้อง ในสิ่งที่ถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็วัดกันเท่านั้นเอง
อืม
นะครับและผมก็อยากบอกว่าอย่าได้ถอย นะครับก็ใจกล้าๆกันหน่อย นะครับเขาก็จะได้พิสูจน์ถ้าเขาผ่านได้เนี่ย นะครับผ่านสภามาได้นะครับรัฐสภา ผ่านศาลรัฐธรรมนูญได้ก็แสดงว่าแผ่นดินนี้ก็ถูกยกให้แล้ว ทำอะไรก็ได้ นะครับเราก็จะได้พิสูจน์กันเร็วไง ว่าไฟเขียวจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับมันจะได้ทุกอย่างมันจะได้สิ้นสงสัย นะครับสิ้นกระแสความเอาสภาก็ผ่านไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็เป็นการประชุมร่วมสองสภาอยู่แล้วสว1 ใน 3เอาผ่านฉลุยนะครับแทบท่วมท้นเอา ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญผ่านอีกก็แสดงว่าบ้านเมืองนี้ ก็ยกให้พวกนี้ไปแล้วก็ ประชาชนก็ต้องคิดกันใหม่ว่า ก็นอนรอความชิบหายหรือจะยังไง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เราเองก็เห็นว่าทางการเมืองเนี่ย มันต้องพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้ความกล้าหน่อยนะครับอย่ามาพูดในอารมณ์ค้างกัน ก็คือหมายความว่าก็ม็อบจุดไม่ติดนี่คุณจะกลัวอะไรแล้ว
อืม
ประชาชนเนี่ยหมดแล้ว นะครับซีกนักการเมืองก็ดีกันหมดแล้ว ทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้วนะครับ ทุกนะครับทุกสถานการณ์ปิดประตูไว้หมดแล้ว ชนะแบบเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างไฟเขียวโร่กันมาหมดนะครับตามที่มีการกล่าวอ้างทำเลย อย่าปอด
อืม
นะครับเพราะว่าเราจะได้พิสูจน์ง่ายๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยว่าคุณทำได้ทำทุกอย่างได้ในบ้านในเมืองนะครับอยู่โรงพยาบาลโดยไม่แยแสผู้คน
อืม
พักโทษแป๊บเดียวเนี่ยครึบเดียวนะครับไม่ติดคุกสักวัน ก็ยังให้เห็นกันได้ มัวเหนียมอายอะไร
อืม
เมื่อกล้าคิดนะครับกล้าประกาศ ช้าอยู่ใหญ่ นะครับเดี๋ยวไม่ทันนะผมจะบอกให้
ค่ะ
ก็จะได้วัดกันเอง
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะเขย่ารัฐบาลนั่นก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรม ถ้าเขาก็บอกว่าถ้ารวม112เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหสะเทือนอยู่เหมือนกันมุมมองของคุณจตุพรคิดว่าณขณะนี้ เรื่องนิรโทษกรรมกับการรวมหรือไม่รวม112เนี่ยพอมองเห็นไหมว่ารัฐบาลเขาจะไปทางไหนหรือยังไงอะค่ะ
คืออย่างไรก็ตาม นะครับ ตอนที่คุณทักษิณยังไม่โดนเรื่อง112เนี่ย ความกระตือรือร้นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยความจริงตอนหาเสียงเนี่ยทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาเนี่ย ต่างก็พูดว่าจะแก้ทั้งคู่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอถึงเวลามันกลายเป็นคนละเรื่อง ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการยุบพรรคก้าวไกล ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่ประจักษ์ พรรคเพื่อไทยก็ยังลอยนวลอยู่ ทีนี้เนี่ยนะครับการจะทำนิรโทษกรรม
ค่ะ
ผมมักจะยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ได้บอกกับประธานคณะกรรมาธิการชุดที่ศึกษาเนี่ย นะครับได้แจ้งให้ฟังว่า ให้ไปดูการทำ คำสั่งที่ 66/23 สมัยพลเอกเปรม
อืม
คณะทำงานวันนั้นก็ยังอยู่ ไม่ว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธพลโทพิรัตน์และอีกหลายๆคน นะครับที่ได้ร่วมในการทำที่ร่วมดำเนินการ ว่าเขาสำเร็จได้เพราะอะไรไอ้นั่นฆ่าตายฝั่งละเป็นหมื่น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำเรื่องนิรโทษกรรม นะครับถ้าให้ไปเถียงกันในสภาไม่จบอยู่แล้ว นะครับบรรดานักการเมืองในซีกรัฐบาลเนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าประเด็นอื่นคงผ่านฉลุยแหละ และแต่ว่าประเด็นเนี่ยนะครับประเด็นเรื่อง112เนี่ย เป็นเรื่องที่ยังยากมาก เพียงแต่ว่า อะไรก็ตามนั้นเนี่ยมันควรที่จะมีทางออก ของการเริ่มต้นให้แก่กัน ซึ่งผมเนี่ยนะครับก็พูดชี้แนะแนวทางอยู่แล้ว และก็จะได้สิ้นสงสัย นะครับและก็ได้เห็นว่าการที่พระเจ้าแผ่นดินไม่ประสงค์จะใช้มาตรา นะครับที่มีความผิดต่อพระองค์ท่าน ก็เห็นมาแล้วกว่า3 ปี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะคิดเอง หรือจะเอาเรื่องนี้เข้าไปทะเลาะว่าทะเลาะจริงไม่มีเรื่องวุฒิภาวะ ทะเลาะกันทั้งนั้นในสภา นะครับฝั่งตัวเองถูกอีกฝั่งหนึ่งก็ผิดฝั่งตัวเองผิดก็อีกฝั่งหนึ่งถูก
ค่ะ
มันก็อยู่สภาพอย่างนี้กันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นก็ แต่ละเรื่องมันต้องมีมาตรการ แต่ว่าเนี่ยครับถ้าต้องการให้ได้แค่มีเรื่อง นะครับบวกกับรัฐธรรมนูญบวกนิรโทษนะครับ
อืม อืม
บวกกับโครงการบ่อน
อืม
นะครับโอ้สนุกนะครับมันชนหมดเรื่องชั้น14ก็จอ
อือฮึ
นะครับเพราะปปชนี่เขาก็สอบสวนเห็นไหมคุณเสรีพิสุทธิ์ก็ไปให้ถ้อยคำ และคนอื่นๆก็เริ่มให้ถ้อยคำตามลำดับอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจวนไปหมด
อืม
นะครับภายใน3 เดือนนี้เห็นหน้าเห็นหลังนะครับของคุณทักษิณ นะครับคิดว่า2 เดือนน่าจะไม่จบก็เกือบจบ
อืมแปลว่าภายในสิ้นปีนี้เราคงจะได้ เห็นอะไรกันอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับสู้ก็ตาย ถอยก็ตาย นะครับยังไงก็ตายแบบไหนเท่านั้นเอง นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอก
อืม
วันที่ได้เปรียบมักจะไม่มีความกระตือรือร้น
อืม
นะครับจนกระทั่งตัวเองเสียเปรียบก็คิดได้ นะครับเวลาคนอื่นหิวข้าวไม่เคยถามแต่ตัวเองกินเหลือแล้วมาชวนเขากิน ชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกัน นะวันที่ตัวเองได้เปรียบเลยนะครับไม่อือไม่อือนะครับ เพราะว่า กลไกนี้เป็นของเรา นะครับแต่ว่าพอตัวเองเสียเปรียบก็มาเร่งรัด เราก็เห็นปลายทางกันอยู่แล้วว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นยังไง แต่ว่าขอเรียนไปยังเนี่ยนะครับรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยนะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย อย่าได้ถอยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อื
นะครับเรื่องนี้โทษกรรมคงจะ
ม
ไป วิวาทะแหลกกันในสภาอยู่แล้ว นะครับถ้าทำตามวิธีการเดิมเนี่ย
อืม
นะครับแต่ว่า
ค่ะ
อย่างไรก็ตามในกระบวนการที่อยู่ในองค์กรอิสระทั้งหลาย นะครับก็ควรดำเนินการอย่าง ไม่ชักช้า นะเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาทุกเรื่องราว
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจตุพรทายท้าเลยนะคะกล้าๆหน่อยอย่างที่ได้ประกาศเอาไว้6ประเด็นอย่าถอยกลางทางนะคะ
คือหมายความว่าเหมือนอะไรเหมือนสุดซอย สักพักวิ่งออกจากซอยแทบไม่ทัน <laughs> รออยู่ที่ปากซอยเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่า สุดท้ายมันไม่จริงหรอก นะครับเราเองก็เห็นคนจริงมานะครับ มาน้อยมากอยู่แล้วในทางการเมือง นะครับไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่เห็นเห็น ไม่จริงทั้งนั้นนะครับถึงเวลากลับหลังหันกูก็ไม่เกี่ยว นะครับใครจะเป็นอะไรก็ช่าง นะครับเราเจอมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยอย่างไรก็ตาม เรามีห่วงระยะเวลาที่จะได้พิสูจน์แต่ว่าขอร้องเถอะนะครับผมจะได้พิสูจน์เนี่ย นะครับเห็นมาจุดไม่ติด นะครับเก่งกันนักหนาเนี่ยไฟเขียวไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มาเป็นข้ออ้างก็จะได้พิสูจน์ก็คือหมายความว่าถ้าคุณชนะเนี่ย ชนะทุกอย่าง นะครับคุณก็ปกครองบ้านเมืองนี้ไป แต่ว่าถ้าคุณแพ้คุณก็ต้องเดิมพันสูงอย่างที่คุณเคยโดน เห็นไหม มันก็พิสูจน์อะไรไม่ยากเลย นะครับและเวลาก็เร็ว นะครับผมก็บอกใบ้ด้วยซ้ำว่า คุณทักษิณเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยภายในเดือนนั้นนะบวกลบเอา น่าจะเหลือบ้างก็เล็กน้อยคุณอุ๊งอิ๊งยังไงก็ก่อนตรุษจีนนะครับนี่คิดเผื่อไว้ด้วย
อืม อืม